อืมซึ่งอาถุงมัดตังม้อเนี่ยนะ
กินหมดเลย
พอกินไม่ได้
ร้อยดิ
เออ
ไม่ร้อยก็ต้องร้อย
คือหม้อนึงอ่ะอาทิตย์นึงเลย
ไม่ร้อยก็ต้องร้อยปอมีเจ้าเดียวไม่มีให้เหลือ
อันวัดไฟบันนึงมาปีเลยทำหม้อนึงอาถุงของหม้อ
อยากกลับมาบ้าน
เอาตั้งคือสี่รอบนะแต่ว่าที่กินได้คือกินได้สิบโลเรื่องไม้สมมติ
กุ้งกิน
ไม่เลย วันแรกวันแรกกุ้งไม้วันที่เรากุ้งเก็บวันที่เรากุ้งเปียที่จะรูปเดียวไม่มีวันได้เลยที่ลูกเขากินได้
เออ เออ มา
นี่ป่าเนียนบนกันร้อยเลย ตอนแรกเราว่าเราจะไปอะไรที่เออ แกล้งมานี่แล้ว เขาไปแต่หัวลุงเลย
ไปเลยมั้ย
ที่ ที่
ไปก็ได้เลย
ร้อยเดียว
ไม่เห็นโดนผมรอบ
โอ้ไม่รักรถค่ะ
ยันตะมานด้วยแล้ว
ทำไมเด้อ
กุ้งข้าวหลังถ้วยตัวแต่ข้าว
ว่า เดี๋ยวเบอร์รถ เดี๋ยวไปหุ้งไม่กินกี่โรคแหละ
นู่นนอนนู่
อ๋ออยู่ไหนกัน
จะบินน้อย
โอ้ยกูรู้ ไปตับบนรถบัสเลยมั้ย
มัน
อ่ะ
เกซึ่งก็ห้ามบินอยู่
ทำสนามบิน
ไม่อานาไม่
ว่า
อานาไม่ทำอานาไม่
ปรับปรุงกัน
เออ
เวลาตรงนู้นไปจับไป เก่ง
อาจารย์จีกันเล่แล้วอาจารย์จีกันนะ
แต่
อาจารย์เลย
เรา เออ เรา
ไม่ได้สอนเราหรือวะ ไม่ได้สอนเรา
จับ เรียนภาษาอังกฤษ
ครูว่านะครูนี่ครูว่า ครูว่าสอนภาษาอังกฤษนะ ครูเล็กที่ใส่เวนนะนะ
โอ้ยเดี๋ยวก็
คนคนเล็กๆที่ใส่เวนนะ
เออจำได้ตัวตัวเล็กๆขาวๆนะ
อันเนี้ยเก
อ๋อ เราเห็นหน้าจำได้ เดี๋ยวต้นป่ายานะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแก้วใสปลายพระยาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาหมู่ที่ห้านะคะ บ้าน วังจานะคะอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องแก้วใสพร้อมด้วยช่องทีวีปลายพระยานิวทีวีออนไลน์นะคะ วันนี้มาถ่ายทำนะคะเรื่องของเจ้าหน้าที่นะคะอบตนะคะที่ลงพื้นที่มาสาธิตวิธีการทำนะคะแมสปิดจมูกนะคะ ซึ่งเป็นหน้ากากอนามัยนั่นเองนะคะ เพื่อต้าน นะคะโรคของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้ที่ หลายท่านกำลังให้ความสนใจนะคะ
จริงๆต้องคิดต้องอันมันหน้าตาอันใหญ่ตาขึ้น
เดี๋ยวน้องแก้วใสจะแผนภาพบรรยากาศให้พี่ๆได้ชมไปพร้อมๆกับน้องแก้วใสนะคะ
ว่า
สัญญาณอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ค่ะในขณะนี้นะคะที่เราอยู่ที่ศาลาหมู่ที่ห้านะคะก็จะมีสมาชิกนะคะแล้วก็ประชาชนนะคะในหมู่ที่ห้าบ้านวังจาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะเพื่อมา ฝึกทำนะคะแมส ปิดจมูกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องแก้วใสจะสัมภาษณ์นะคะเจ้าหน้าที่นะคะที่ท่านนำโครงการนี้เข้ามาในพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านวังจาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะว่าโครงการนี้มีที่มาอย่างไรนะคะแล้วก็จัดทำขึ้นเพื่ออะไรนะคะเดี๋ยวน้องแก้วใสจะพาสมาชิกทุกท่านไป สัมภาษณ์นะคะเจ้าหน้าที่ที่ ทำโครงการนี้นะคะสำหรับวันนี้ ขออนุญาตสลับกล้องนิดนึงนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องแก้วใสสลับกล้องนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่าผมอภิสิทธิ์คงประดิษฐ์นะครับอ่าตำแหน่งนิติกรขององค์การบริหารส่วนตำบลปลายพระยาครับ ก็ วันนี้ก็คือนำโครงการในการอ่าให้ความรู้ในการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับมาในหมู่ที่ห้าบ้านวังจาน
ค่ะ
นะครับผมก็วันนี้ก็ไม่ใช่ว่าแค่มาทำหน้ากากนะครับแต่ว่าเรามาหนึ่งให้ความรู้เรื่องการป้องกันตัวเองด้วยแล้วก็มาสอนเขาเรียกว่าอบรมครูขอ
ค่ะ
อ่าเพื่อให้อ่าครูในหมู่บ้านเนี่ยสามารถที่จะไปขยายต่อไปสอนคนในหมู่บ้านต่อ นะครับเขาเรียกว่าเป็นระบบอ่าทวีคูณ
ค่ะ
นะครับจากสองไปสาม นะครับจากสามไปหกจากหกไป อ่าเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ สามารถที่จะป้องกันชุมชนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นการบูรณาการในชุมชนนะครับ
ค่ะ โครงการนี้เป็นของอบต
ครับอบต.ปลายพระยานะครับ
ค่ะ
จริงๆตรงนี้ก็คือเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่า เราเล็งเห็นถึงความสำคัญของการป้องกันควบคุมโรคนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีแล้วว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย เป็นโรคติดต่อที่ ค่อนข้างที่จะระบาดจากคนสู่คน นะครับแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันทางอากาศ เพราะฉะนั้นการที่ว่าเราไอจามเนี่ยเกิน หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยมันจะตกลงพื้นเพราะฉะนั้นโรคนี้จะไปกับคนเนี่ยครับหนึ่งก็คือจะไปได้ก็คือทางมือแล้วก็ทางละอองฝอย หนึ่งถึงสอง เมตรเพราะฉะนั้นหน้ากากผ้านะครับในเมื่อองค์การบริหารส่วนตำบลปลายพระยาเนี่ยในพื้นที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมก็คือจะไม่ใช่เป็นชุมชนเมืองนะครับการแออัดของของประชาชนเนี่ยจะน้อยเพราะฉะนั้นหน้ากากผ้าก็เป็นทางเลือกหนึ่ง เนื่องจากว่าที่เราทราบกันดีแล้วว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยขาดแคลน
ค่ะ
เราก็เน้นว่าให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้สอยซะก่อนเพราะว่ามีความเสี่ยงมากกว่านะครับส่วนคนที่ไม่ได้เป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นโรคเนี่ย
ค่ะ
ทางเลือกหนึ่งก็คือหน้ากากผ้า นะครับแล้วก็สามารถซักได้นะครับทดแทนหน้ากากอนามัยที่ขาดแคลนได้ นั้นความเป็นมาของโครงการเนี้ยเรา เริ่มตั้งแต่วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้แบ่งทีมวิทยากรหรือว่าทีมครูกรเนี่ย
ค่ะ
ไปให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการจัดทำหน้ากากในชุมชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมด สาม ทีมด้วยกันแบ่งเป็น สาม ชุดลงพื้นที่ปูพรมนะครับทั้งทั้งตำบลในเขตพื้นที่ของอบตเนี่ยในส่วนของวันศุกร์เนี่ยเราไปที่หนึ่งโรงเรียนวัดนาทีมุขารามก็คือในส่วนของหมู่ที่หนึ่งนะครับก็มีทางอาสาสมัครนะครับอสมแล้วก็ชาวบ้านชุมชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับหมู่ที่แปดนะครับหมู่ที่แปดบ้านโคกเกียกแล้วก็ไปจัดทำมาที่ศาลาประชาคมแล้วก็หมู่ที่สี่บ้านคลองพญาก็ที่โรงเรียนบ้านคลองพญานะครับก็ครูกลุ่มนี้เมื่อจัดทำหน้ากากเป็นแล้วนะครับก็สามารถที่จะรับอุปกรณ์ที่ทางอบตเนี่ยจัดทำแล้วก็ฝึกสอนเนี่ยนะครับเอาไปฝึกสอนให้กับญาติพี่น้องในหมู่บ้าน
ค่ะ
นะครับและสามารถตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ลูกให้คนในครอบครัว
ค่ะ
รวมถึงญาติใกล้ชิดในชุมชนเนี่ยสามารถที่จะกระจายกันออกไปได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นการเขาเรียกว่าบูรณาการร่วมกันก็คือช่วยเหลือให้มันเกิดการกระจายหน้ากากได้เร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับส่วนวันวันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนะครับเราไปที่หมู่สิบสอง
ค่ะ
หมู่สามแล้วก็หมู่สองในพื้นที่นะครับแล้วก็วันนี้เราก็มาที่หมู่ห้าบ้านวังกา
ค่ะ
นะครับแล้วก็หมู่ที่หกนะครับแล้วก็หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านน้ำซ้ำนะครับก็เป็นการกระจายทุกวันวันละสามทีมนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าการกระจายตรงนี้เราแบ่งเจ้าหน้าที่ออกไปเนื่องจากว่าเราลดการรวมตัว
ค่ะ
เราลดการรวมตัวของประชาชนที่เกินห้าสิบคน
ค่ะ
นั้นเป้าหมายแต่ละที่นี้ต้องไม่เกินห้าสิบคนแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับในการจะทำเนี่ยประมาณหนึ่งถึงสองเมตรแล้วก็ต้องมีการล้างมือนะครับก่อนจะทำทุกครั้งนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือครูขอที่เรามาอบรมเนี่ยก็คือจะได้ความรู้เรื่องการป้องกันด้วยแล้วก็จะทำหน้ากากเป็นด้วย
ค่ะ
นะครับส่วนฝากประชาสัมพันธ์ถึงพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้นะครับทางอบต.ปลายพระยานะครับจะลงพื้นที่ไปในหมู่ที่สิบนะครับที่ศาลาประชาคมแล้วก็หมู่ที่สิบสามนะครับหมู่ที่สิบสี่ที่ศาลาประชาคมนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องในพื้นที่นะครับมาร่วมกันฝึกจัดทำหน้ากากนะครับแล้วก็มาติดอาวุธทางปัญญาในเรื่องขององค์ความรู้ในการป้องกันโรคโควิด
ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้และสามารถที่จะไปขยายนะครับดูแลครอบครัวของตัวเองและก็ชุมชนของตัวเองได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็เราจะร่วมฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะที่ให้ข้อมูลนะคะ เดี๋ยวน้องจะสลับกล้องนะคะ ให้พี่ๆดูนะคะ ว่าในการที่มาสาธิตการทำหน้ากากนะคะ หรือว่าแมสอนามัยวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรและใช้อุปกรณ์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวให้พี่เขาช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ น้องขออนุญาตสลับกล้องนิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะบรรยากาศ นี่คือสมาชิกนะคะของ หมู่ที่ห้านะคะบ้านวังจานะคะอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะว่าขั้นตอนการทำนะคะแล้วก็การอธิบายได้ยุ่งยากหรือไม่อย่างไรนะคะหรือว่าพี่ๆที่เขาทำเนี่ยทำง่ายหรือไม่นะคะได้ชมไปพร้อมๆกันพร้อมกับการอธิบายนะคะของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับก็ในส่วนนี้นะครับเรามีทางทางวิทยากรก็คือครูกอที่อบรมเป็นแกนนำในการกระจายไปทุกหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางคุณครูได้ได้อธิบายนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับเผื่อทางบ้านนะครับสนใจนะครับได้จัดทำซึ่งเป็นวิธีที่เราศึกษามาแล้วว่าสามารถทำได้ง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ได้ผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็
เดี๋ยวให้ทางคุณครูได้แนะนำนิดนึงครับ
ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็เริ่มจากการตัดผ้านะคะ จะเป็นผ้าผืนยาว
ค่ะ
ประมาณ สิบห้า นิ้วค่ะเสร็จแล้วก็พับครึ่ง
ค่ะ
พับครึ่งแล้วก็เอาสายนะคะ สายมา ใส่ไว้ด้านในค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เย็บให้ติดกันแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างเพื่อที่จะทำหูเอาไว้เกี่ยวค่ะ เสร็จแล้ว เราก็เย็บเลยค่ะ เนา เนาผ้า แล้วก็เหลือเอาไว้นิดนึงค่ะ ประมาณสองนิ้วก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะเอาข้างในออกมา พอเอาข้างในเสร็จ
ช้าๆ
เอาข้างในออกมาเสร็จแล้ว มันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอามาเย็บข้างนอกอีกทีค่ะ เย็บข้างนอก เย็บข้างนอกเสร็จแล้ว เราก็จะได้ผ้าอนามัย
หน้ากากหน้ากากผ้าอ่า
หน้ากากผ้าอนามัยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าอันนี้ก็คืออาจจะเป็นวิธีคร่าวๆนะครับและโดยวิธีที่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ โดยละเอียดนะครับก็คือเราใช้เป็นผ้าที่มีความมีรูเนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราตัดผ้านะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือเนี่ยคูณสองมานะครับส่วนบางวิธีเนี่ยเราจะใช้ผ้าสองผืนแต่ว่าวิธีนี้เราใช้ผ้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามยาวแล้วเราพับครึ่งเข้ามานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราวัด
ค่ะ
นะครับเข้ามาจากขอบเนี่ยหนึ่งเซน นะครับข้างละหนึ่งเซนสามด้าน อ่าด้านนี้เราไม่วัดเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ต้องเย็บแล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย <coughs> วิธีการของเราก็คือว่า เราใส่หูยางเข้าไปตรงนี้นะครับ ทั้งสี่มุม
ใส่ข้าว
แล้วก็เย็บให้แน่นนะครับก่อนครั้งหนึ่งแต่บางบางบางวิธีก็คือเย็บเนาไปเลยอ่าหรือว่าเย็บด้นไปเลย
เรา ค่ะ
แต่ของเราใช้วิธีการว่าเย็บหูให้แน่นก่อนเพื่อที่จะเกิดความแข็งแรงทนทานนะครับสามารถซักใช้ได้นาน
ค่ะ
นะครับแล้วหู หูยางเนี่ยนะครับอ่าจะเป็นรูปตัว U อยู่ด้านใน
ค่ะ
เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะมีการกลับด้านนะครับกลับด้านกันออกมา
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย เราก็สามารถเย็บเย็บเก็บนะครับเราจะเว้นช่องประมาณ สี่ถึงห้า เซน ตรงนี้ครับแล้วเราจะเย็บ ด้นธรรมดาหรือด้นถอยหลังก็ได้นะครับ
ค่ะ
เก็บขอบทั้งหมดนะครับ
เก็บขอบ
หลังจากนั้น นะครับ เเราจะปลิ้น
เอาด้านในออกมา
ออกทางรู
ค่ะ
นะครับ
ที่เราเหลือไว้เมื่อกี้นะคะ
มีมี ครับผม
ที่เราเหลือช่องไว้
ใช่ฮะแล้วมีมีแบบเดี๋ยวเดี๋ยวครับ อ่าไม่มีไม่มีแบบนะครับอันนี้ก็คือของคุณยายเนี่ยกำลังเย็บเย็บหูอยู่
ไม่เหยียบหู
อ่า นะครับ
อันนี้ของคุณยายนี่คือเย็บหูนะคะ
นี่บูเหยียบหู
อ่า เย็บหูนะคะ
เออ
ไม่มีตัวอย่างนะเนี้ยพอว่าสมมุติว่าได้เป็นเป็นเป็น
เราสลับแล้วนะคะ
กลับด้านแล้วนะครับ
ค่ะ
เรานำมาพับนะครับพับครึ่ง แล้วเราก็จะเย็บ วัดจากด้านเนี้ย
ค่ะ
หนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วครึ่ง แล้วเราจะขีดเอาไว้นะครับ จากนั้นเราเย็บติดตรงนี้ นะครับ
ค่ะ
เย็บติดตรงนี้เพื่ออะไรครับนี้ แล้วเราก็จะ ฉีกตรงนี้ออกมานะครับเหมือนแบบนี้นะครับเนี่ยเดิมเราพับครึ่ง
ค่ะ ค่ะ พับครึ่ง
เห็นไหมครับแล้วเราก็เย็บติดตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าพอเย็บติดทั้งสองข้างแล้วเราก็จะ ฉีกตรงนี้ออกมานะครับ อ่า ให้อยู่ตรงกลางก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่านี่นะครับเห็นไหมอ่า
ค่ะ
จากนั้นเราก็จะเย็บปิด
เราก็จะเย็บ
ก็จะเป็นแบบนี้
จะเย็บปิดนะคะ มันก็จะออกมาในรูปแบบ
อ่าเนี่ยจะเป็นเหมือนด้านนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้ากากแบบนี้
ค่ะ
เป็นหน้ากากแบบนี้ เวลาสวมใส่แล้วก็อ่าสามารถฉีกแล้วก็สวมได้เลย นะครับก็เป็นลักษณะแบบแบบนี้
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆครับหน้ากากผ้าสองชั้นนะครับก็ทำได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใครสนใจก็ไปตามหมู่บ้าน นะครับที่เรากำลังจะไปนะครับก็คือหมู่สิบนะครับหมู่สิบสามหมู่สิบสี่ที่ศาลาหมู่บ้านนะครับเราไปอยู่ทั้งวัน นะครับส่วนวันพฤหัสเราจะไปที่หมู่เก้าและหมู่เจ็ดนะครับขอเชิญชวนพี่น้องนะครับไปร่วมทำหน้ากากด้วยกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ที่สอนขั้นตอนง่ายๆนะคะ ให้ ผู้ชมทางบ้านได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ น้องแก้วใสนะคะ เคยเห็นวิธีการเย็บแบบนี้นะคะ บางสถานที่เนี่ยที่มีเครื่องมือพร้อมก็อาจจะใช้เป็นการเดินจักรนะคะ ซึ่งก็จะได้ความรวดเร็วแล้วก็ความสวยงามนะคะ แต่อันนี้นะคะเป็นการสอนง่ายๆสำหรับบุคคลที่ไม่มีจักรหรือว่าประชาชนทั่วไปที่จะสามารถทำแมสไว้ใช้เองที่บ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้แมสราคาค่อนข้างสูงมากนะคะสำหรับแมสผ้าเองนะคะ
โอเคนะ
วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า
นะมันมันนะ
นี่คือ คุณยายนะคะของสมาชิกหมู่ที่ห้านะคะที่เข้ามาร่วมโครงการในครั้งนี้ มาฝึกนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณยายหน่อยคุณยายคะ ยากไหมคะสำหรับการทำแมสหน้ากากวันนี้ค่ะ
ไม่ยากเท่าไหร่มั้ง
ไม่ยากเท่าไหร่ สนุกหรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะยาย
ทำได้ รู้สึกบายใจ
สบายใจหมายถึงสบายใจนะคะ
คุณยายได้สองอันแล้วคุณยายได้
คุณยายได้สองอันแล้วเดี๋ยวขอขอชมฝีมือคุณยายนิดนึงนะคะคุณยายละเอียดมากนะคะนี่
เออ
นะคะได้สองอันแล้วนะคะ นี่คือชาวบ้านหมู่ที่ห้านะคะบ้านวังจานะคะที่เข้ามาร่วมนะคะโครงการนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นโครงการที่ดีแล้วก็น้องแก้วใสเห็นว่ามีประโยชน์กับทุกคนนะคะวันนี้จริงๆอยากจะเข้ามาร่วมฝึกทำกับพี่ๆด้วยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกขออนุญาตถ่ายทำไลฟ์สดให้สมาชิกที่บ้านได้ชมดีกว่านะคะ หนึ่งคือจะได้เป็นการประชาสัมพันธ์โครงการด้วยนะคะสองก็คืออยากให้สมาชิกหรือว่าประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจนะคะอยากจะเข้าร่วมฝึกทำนะคะอันนี้ เป็นโครงการดีๆนะคะที่ทางอบต.เขาจัดให้นะคะเพราะฉะนั้น ท่านใดมีความประสงค์ที่อยากจะเข้าไปฝึกทำนะคะ แมสนะคะหรือว่าหน้ากากอนามัยก็เรียนเชิญนะคะตามสถานที่แล้วก็วันเวลาดังกล่าวที่ทางท่าน สมาชิกอบต.ท่านได้แจ้งไปนะคะกับโครงการ ดีๆแบบนี้นะคะช่วยกันนะคะคนละนิดคนละหน่อยนะคะในเรื่องของการปกป้องนะคะป้องกันตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะไม่ให้แพร่เชื้อแล้วก็ไม่ให้ติดเชื้อนะคะรวมถึงโรคนี้ก็จะได้ช่วยกันต้านภัยโควิดไปพร้อมๆกันนะคะ
ถึงข้ามันจะออกมาอยู่อยู่
นี่ก็ยากเหมือนกัน
ใช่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 
ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ศาลาหมู่ที่ห้านะคะเราก็มีการลงทะเบียนนะคะที่โต๊ะลงทะเบียนก็จะมีเจลล้างมือนะคะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ย นะคะได้ ได้ทำความสะอาดมือก่อนนะคะที่จะเข้ามาอยู่ในศาลานะคะซึ่งจะได้ร่วมทำกิจกรรมพร้อมกันนะคะ อันนี้นะคะคุณพี่สารพีนะคะกำลังขมักเขม้นนะคะในการทำ ตั้งใจสุดๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะคะตั้งแต่น้องแก้วสายมาเนี่ยทำทำไม่หยุดเลยนะคะ ได้กี่ชิ้นแล้วคะ
หลายชิ้นแล้ว
หลายชิ้นแล้วนะคะ ค่ะนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะน้องแก้วใสนะคะต้อง ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับโอกาสต่อๆไปนะคะ ที่มีข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะคะ กับประชาชนในพื้นที่อำเภอปลายพระยานะคะ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ในจังหวัดกระบี่ก็ดี แล้วก็ข่าวสารทั่วไปนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะนำมาเสนอผ่านช่องทางไลฟ์สดนะคะทีวี ออนไลน์นะคะ ปลายพระยานิวทีวีออนไลน์นั่นเองนะคะ วันนี้น้องแก้วใสปลายพระยานะคะ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมทางบ้านไปเพียงเท่านี้ก่อน กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ